คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ เข้ามาที่ spadegaming ก็จะเจอประมงศึกนะครับ หรือ Fishing War นะ เข้ามาเลยนะครับ วันนี้ผมจะไปที่ห้อง Junior ครับ งบหนึ่งงบ สองพัน บาทนะ วันนี้งบ สองพัน บาท แต่หยุดที่ Expert หยุดที่ Expert นิดนึงนะครับ ยังไม่ไปนะครับ กลับมาย้อนมาที่ Junior ครับ ไปครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปติดกันต่อไปครับ วันนี้ผมจะเริ่มที่ สองพัน แกะกระสุนนัดละ เจ็ด บาท แปด บาทแล้วกันครับ ไปครับ ไปที่นี่ก่อนเลยครับ ค้อนครับ ค้อนไม่ได้นะ ไปยิงตัวเล็กตัวน้อยก่อนเลยครับ สองพัน ครับ จะเป็นเช่นไรครับ นี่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 เดี๋ยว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 เห็นแวบๆเมื่อกี้พันกว่านะ ราชามังกรให้มานะ อ่า ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ของใครอ่ะ เราไม่ได้ครับ กบ พอยิงกบแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะยิงกบนะครับ อ่า วันนี้เราจะยิงกบกัน ยิงกบไปเลยครับ กบว่าไงครับ ทิ้งที่กบครับ ปล่อยที่ที่กบครับ ปล่อยที่กบไปเลย โอ้โห กบไม่ได้นะ เหลือ สองพัน เช่นเดิมครับ เหลือ สองพัน เหมือนเดิมนะ เอาของใครครับ ของเราครับ โห จาก สามพัน กว่านะ กบเมื่อกี้เล่นเราไปหลายบาทนะครับ กบเล่นเราไปหลายบาทนะ โอ้ย ถึงก็ห้อยเลยนะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ อุ้ย สองพันสี่ อุ้ย ใช่ไหม ใช่ครับ สองพันสี่ ครับ ราชามังกร โอ้โห มาไวเคมเร็วนะครับ มาแล้วบวกมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มากบมาอีกทีครับ กบครับ โอ้โห หายไปอีกแล้วนะครับ โอเคครับ สองพัน ตอนนี้ผมบวกมา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ขอสต็อปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ บวกไปแล้วนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเราไม่รู้เราเอาบวกไว้ก่อนนะ เออ บวกไว้ก่อนพ่อแม่สอนไว้นะครับ มีน้อยใช้น้อย มีเยอะใช้เยอะจัดเข้าไปนะครับ แต่ผมขอหยุดนะครับ ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ใต้คลิปนี้ มีลิงก์ให้กดเข้ามาดูกัน เข้ามาเช็คกันนะ เข้ามาเลยครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ